สงครามนี้ไม่มีการเลือก น้องๆที่ติดตามฟังบินแหลก หรือเพื่อบังเอิญเพื่อจะมาฟัง เมื่อฟังถึงตอนนี้แล้ว พี่ขอคุยด้วยเป็นการส่วนตัวซะหน่อยนะ บอกตรงๆเลยว่าหากอายุยังไม่เกิน20เนี่ยพี่ก็ไม่อยากให้ฟังตอนนี้เลย เพราะมันจะเหมือนหนังฝรั่งบางเรื่อง ที่ดูแล้วสุดเหน็บเจ็บใจ นานเข้ามันจะค่อยๆเลือนไป แต่ บางฉากบางตอนเนี่ย มันจะยังติดตาฝังใจอยู่ลึกๆทีนี้พอเผลอๆเกิดอารมณ์พลุ่งพล่าน แสดงอะไรออกไปโดยไม่รู้ตัวไอ้สิ่งที่ฝังใจเหล่านี้ก็จะนำหน้าออกมาผิดกาลเทศะ กลายเป็นของไม่ถูกไม่ควร และไม่สวยไม่งามไป เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเซ็กส์ รับรองว่าสนุกสนาน และถึงลูกถึงคนตามนิสัยของอีแร้ง ก็พยายามเล่าให้ตลกแต่ก็คงจะมีกลิ่นน้ำกามปริ่มๆทำให้หัวใจวัยรุ่นปั่นป่วนผวนผันได้ ยังไงยังไงถ้าห้ามไม่อยู่พี่ก็ต้องพยายามอธิบาย ชี้ทางที่ถูกให้ ยังดีกว่าปล่อยให้ฟังกันมันๆและเข้าใจไปอีกทาง เรื่องนี้ผมอยากให้คุณพี่ๆและคุณพ่อคุณแม่ร่วมเข้าใจไปด้วยเลย เพราะประเทศไทยเรายังปิดตา ปล่อยให้ปัญญามืดบอดในทางนี้อยู่ ผมถือว่าคนโบราณคนบ้านนอก เขามีทัศนคติและความเข้าใจในเรื่องเพศสัมพันธ์บริสุทธิ์สวยงามกว่าคนเมืองหลวงยุคใหม่ปัจจุบันนี้มากนัก ก็พูดกูมึงได้อย่างไม่รู้สึกหยาบคายเขาล้อกันเล่นเรื่องอวัยวะเพศหรือการพลิกแพลงของการร่วมสวัสดิ์อย่างโต้งๆขำขันไม่รู้สึกเสียหาย แต่พวกเรายุคเรากลับรู้สึกว่าเป็นสิ่งสกปรกหยาบคาย ทั้งที่พ่อแม่เราก็ทำกันด้วยความรักจนเป็นตัวเราออกมาเนี่ย แล้วมันจะเป็นสิ่งผิดบาปได้ยังไง สิ่งเหล่านี้เรื่องอย่างนี้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติหากเราทำความเข้าใจและสั่งสอนลูกหลานอย่างไม่มีอคติมันก็จะเป็นสิ่งสวยงามได้หากใครมาแย้งว่าขนาดไม่สั่งสอนเรื่องเพศสัมพันธ์ พฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นปัจจุบันยังเละเทะขนาดนี้ผมขอค้านเต็มที่ ก็เพราะเราไม่สั่งสอนกันอย่างเปิดเผยนะสิ เขาถึงได้ไปศึกษาทดลองเรียนรู้กันเองอย่างผิดๆถูกๆและพวกผู้ใหญ่เราก็แอบทำอย่างมิบๆเม้มๆเลอะๆเทอะๆเหมือนกัน ทั้งหลายแหล่นี้ผมไม่สามารถเรียกเป็นอย่างอื่นไปได้นอกจากว่าดัดจริต ดัดจริตแบบมือถือสากปากถือศีลพอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็ วิดวิดวิวุยสะบดกสะบดน แต่พอโกงกินแล้วก็แย่งกันเลียเจ้านายโดยทีบส่งคนอื่นมันกลับไม่รู้จักอาย ตอนหน้าสังคมแสนผุดผ่องยิ่งกว่าทองบริสุทธิ์ แต่พอลับหลังชาวบ้านมักจะโสโครกยิ่งกว่าหนอนใจขี้ สังคมพวกผมก็มีเหมือนกัน ไอ้ดัดจริตจิตนิสัยกลายเป็นคนปัญญานิ่มไปเลยประเภทไอ้นั่นนะอะไรก็ทำกันยังไง ไอ้นั่นมันอยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าโง่หรือว่าแกล้งโง่แต่ มันน่ารำคาญไปที่สุด ไอ้อย่างที่เกิดมาเพื่อตามล่าผู้ชายมีเม็ดเลือดไวไฟยิ่งกว่าเบนซินซูเปอร์ และฝีมือพอจะส่งชิงแชมป์โลกได้ก็มี และไอ้อย่างมิดเมียนถึงขนาดแทบนั่งพับเพียบฉี่ก็มีไม่ต้องสาบาน นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งยืนยันว่าสังคมเรา กำลังพัฒนาไปอย่างพิกลพิการ มีช่องว่างทางเศรษฐกิจและความคิดห่างไกลออกไปทุกที และแม้กระทั่งวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชีวิตประจำวันอย่างนี้ก็แตกต่างกันเหมือนอยู่คนละโลก เรื่องทำนองสัปดีสีประดลเนี่ย พวกผมจะพูดเล่นกันอยู่บ่อยๆทั้งช่องว่างที่อยู่บนเครื่องและเวลาพักอยู่บนพื้นดิน อาจจะมากกว่าพวกคุณอยู่หน่อยก็เป็นได้ จนเข้าใจกันว่าธรรมชาติให้มาเป็นสิ่งชดเชยสำหรับออกซิเจนที่ขาดหายไป คือพวกบินสูงๆที่ขาดออกซิเจน จะเซ็กจัด <laughs> เคยลองทำสถิติสำรวจดูเพื่อนฝูงกันเอง รู้สึกจะมีส่วนจริงอยู่มากนะแต่อาจจะไม่ใช่เพราะออกซิเจนน้อย อย่างเช่นพอห่างเมียสักอาทิตย์ เราก็มักจะฟิตผิดปกติยิ่งบางไฟล์ไปไกลถึง2 อาทิตย์พอกลับถึงบ้านก็ต้องสะบึมและแถมตกเบิกย้อนหลัง ไม่ค่อยอึดอาดยืดยาดทำจนเป็นการบ้านเหมือนกับ คู่ที่เขาเห็นหน้าและด่าว่ากันอยู่ทุกวัน และยิ่งได้ไปพบกับผู้คนมากหน้าหลายตาต่างชาติต่างภาษา มันก็ยิ่งทำให้ตื่นอกตื่นตาอยู่ได้บ่อยๆ เพื่อน purser คนหนึ่งพอบินกลับมาถึงบ้านเขาจะทำเศษตังหล่นทุกที พอคนที่ยังไม่รู้เรื่องมาถามเขาก็จะรีบอธิบาย ผมจะรีบถอดกางเกงแล้วแกล้งพับแกล้งสะบัด ให้เศษตังหล่นกรุ้งกริ้งเมียผมเขาก็จะรีบก้มลงเก็บผมก็ได้โอกาสเข้าประกบข้างหลังเรียกว่าจะไม่ทันได้อาบน้ำแทบทุกที ไอ้เศษเหรียญเศษกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยล่ะ ผมว่าคนใช้ก็ยังไม่อยากเก็บเท่าไหร่หรอก สจวตรุ่นน้องที่ฟังอยู่ ชี้ไปที่กองเหรียญย่อยในกล่องเซฟใบเล็กของ purser และออกความเห็น ถ้าเหรียญหล่นแล้วยังขี้เกียจก้มผมก็โยนแบงค์ใหญ่ๆลงไปสักปึก เขาก็ต้องเก็บทุกทีละหน้า มีแต่เก็บแล้วไม่ยอมคืนผมนะสิหนหนึ่งผมทำหล่นมากไป เขาก็ไม่ยอมคืนให้จริงๆ พอผมทวงเขาก็ตอบยิ้มๆว่าเป็นค่าก้ม พออีกไฟล์ผมเลยไม่ยอมทำอะไรหล่นเดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละเขามากระแซะถามว่า
พี่ งวดเนี้ยไม่มีเศษตังค์หล่นเลยเหรอ
ก็เรียกเสียงฮาได้พอเบาๆเมื่อเล่ามาถึงขนาดนี้แล้ว ก็เห็นทีต้องเปิดหน้าประวัติศาสตร์ยุทธจักรฉีกทุเรียน ของแผนกเราซะเลย ขุนศึกคนแรกที่ใครๆก็ต้องยอมรับคือพี่ดำทรงศักดิ์ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ตีกะหรี่และไม่เล่นการพนัน เป็นคุณสมบัติประการแรกของพี่ดำที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ก็ยังเป็นคนละเอียดพิถีพิถันและประหยัดจนเกือบเข้าขั้นตระหนี่ ของอะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้แกก็จะไม่ซื้อเด็ดขาด และเมื่อจำเป็นต้องซื้ออะไรสักอย่างสักชิ้นแกก็จะเลือกแล้วเลือกอีกต่อแล้วต่ออีกจนคนขายแทบจะยกให้เพราะความรำคาญ แกเคยต่อราคาของกับแขกจนผมต้องเดินหนีเพราะอายมันต่ออยู่นั่นแหละ จนมันแทบจะขาดทุนหักขายให้แก เรื่องถัดมาแกรักษาสุขภาพเป็นเยี่ยม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และกินอาหารที่ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าสูงๆทั้งนั้นอย่างสเต็กชิ้นโตๆ ขณะผมกินชิ้นเดียวจุกแกสามารถเคี้ยวตุ้ยตุ้ยฟัดเข้าไปได้2ชิ้นอย่างหน้าตาเฉย และขนาดโซบะถ้วยยักษ์แบบชามอ่าง ที่คนงานญี่ปุ่นเขากินกันเต็มที่2ชามแกสามารถยกซดควันฉุยๆกับเขาได้ถึง3ชามติดต่อกันเพราะมันอร่อยและมันราคาถูก แกจึงหล่อล่ำไปทางท้วมนิดๆไม่ถึงกับเป็นพระเอกหนังแต่แกหน้าตาดียิ้มแทบไม่เคยหุบปากหวาน ไม่เคยด่าว่าใครได้แต่บ่น เป็นบางครั้ง และแปลกอยู่อย่างเดียวคือแกเป็นคนขาวทั้งๆที่ชื่อดำพอถามมากๆเข้าแกก็บอกว่าเมื่อเด็กๆแกตัวดำแต่พอโตขึ้นโตขึ้นตัวมันกลับขาวเหลืออย่างเดียวที่ดำพูดแล้วก็หัวเราะหน้าแดงคนเดียว แต่ที่ไอ้คนถามน่าจะเขินมากกว่า เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วพนักงานส่วนเกินจากการทำงานประจำหน้าที่ purser ของแกจึง มีเก็บสะสมไว้อย่างเหลือเฟือ ซึ่งมันย่อมจะต้องหาทางระบายออกไปตามธรรมชาติ และผู้ชายวัยไม่แก่อย่างแกก็ย่อมจะต้องมีข้อเสียเป็นอนิจจัง ข้อที่ใครๆว่าเสียอย่างเดียวของแกก็คือเรื่องผู้หญิง เรื่องผู้หญิงที่ว่าเสียมันก็ไม่น่าจะแปลกมากมายอะไรนัก ผู้ชายที่เสียอนาคตเสียหน้าที่การงานเสียเงินเสียทองหรือแม้กระทั่งเสียตัวให้กับผู้หญิงสักคนหรือหลายคนมันก็เป็นธรรมชาติ เพราะหากผู้หญิงไม่เสียให้ผู้ชาย หรือผู้ชายไม่เสียให้ผู้หญิง ก็ไม่รู้จะไปเสียให้กับลิงที่ไหน เพราะผู้ชายกับผู้หญิงต่างก็เกิดมาคู่กัน ต้องอยู่ร่วมกันในโลกที่สวยใบนี้จนกว่าจะแตกสลายตายจากกันหมด แต่เรื่องผู้หญิงของพี่ดำนี้รับรองว่ามันแปลกและไม่เป็นธรรมดาจริงๆ เพราะผู้หญิงที่แกไปเสียด้วยสารพัดอย่างนั้นทุกคนล้วนแล้วแต่มีอายุไม่ต่ำกว่า40ทั้งนั้นและส่วนมากก็มีอายุอยู่ในเกณฑ์50ซะตั้งครึ่งค่อน เรื่องเริ่มจากเวลา ทำงานบนเครื่องบิน แกจะช่วยลูกน้องต้อนรับขับสู้ผู้โดยสารทุกคนเป็นอันดีและเมื่อบริการอาหารเครื่องดื่ม จนผู้โดยสารอิ่มหมีพีมันมีความสุขกันทั่วหน้าแกก็จะหลบไปทำงานเอกสาร แล้วก็หายวับไป สำหรับไฟล์ยาวๆมีเวลาว่างเหลือเฟือ ให้ผู้โดยสารหลับนอนยามค่ำคืน เมื่อมีความต้องการตัวแล้วหาแกไม่เจอ ผมรู้ว่า จะหาตัวแกได้ที่ไหนเสมอ อย่างเช่นไฟล์หนึ่งบนเครื่อง DC-8 ไปยังอังกฤษ มีผู้โดยสารมาทวงเงินทอนที่แกลืมตอนขายเหล้าบุหรี่น้ำหอม และจะเอาให้ได้เดี๋ยวนั้น ผมก็เลยต้องเดินไปยังช่องพักช่องวางกระเป๋า ของลูกเรือตรงหน้าครัวสอง ที่มีม่านขึงตึงปิดสนิทดำมืด กระแอมไอแรงๆ 2-3 ที แล้วเอามือเคาะผนังกั้นกรอกแกรก พักครึ่งเวลาครับมีงานด่วน ผู้โดยสารมาทวงเงินทอนกำลังโกรธมากหาว่าแกล้งลืม ส่งกุญแจแคชบอกมาก็พอครับ ผมจะจัดการให้เอง แกฝากกล่องเซฟเงินไว้กับผมเพราะสนิทและไว้ใจกัน แต่ก็ยังไม่ไว้วางใจใครพอที่จะทิ้งกุญแจไว้ให้ ม่านขยับไหวพเยอะพยาบมีเสียงหายใจฟืดฟาดและสักครู่มือแกก็ยื่นแหวกช่องออกมาพร้อมกับเขย่าพวงกุญแจกรุ้งกริ้ง ผมก็รีบไปจัดการไขเซฟเอาเงินทอนให้คนทวง และไม่ลืมจำหน้าจำที่นั่งไว้เพื่อผิดพลาดโมเม ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังม่านไหวนั่นเหรอ เอาอย่างนี้กันแล้วกัน ตอนจัดที่นั่งผู้โดยสารมีกลุ่มแม่ม่ายฝรั่งมาด้วยกัน 4-5 คน รุ่นน้ารุ่นป้าทั้งเซตเลย แต่ก็ดูมีรสนิยมดี พี่ดำเป็นผู้ดูแล take care อย่างใกล้ชิดโอภาปราศัยจนคุณป้ากระฉับกระเฉงกลายเป็นสาวหัวเราะร่วนเสียงใส และตลอด flight แกก็บริการกลุ่มนี้อย่างประทับใจอยู่กลุ่มเดียว แกเปิดแชมเปญให้1 ขวดแล้วเปิดอีกขวดเป็นพิเศษให้คุณป้าทันสมัยที่รู้สึกผ่องใสตามมาคุยกับแกในม่านนั่นแหละ การบริการพิเศษประเภทนี้แกทำอยู่ทุกบ่อยทุกบ่อยอย่างสม่ำเสมอ ดูเหมือนเสี่ยงภัยแต่ก็ไม่เคยมีใครโวยวายและก็บ่อยครั้งที่แกทำสำเร็จบนเครื่องนั่นแหละ ในชั่วโมงบินสั้นๆแค่2 ชั่วโมงไม่น่าเชื่อแต่หลายคนก็หายสงสัยเมื่อได้บินด้วยและเห็นกับตา แล้วอยู่อย่างเดียวคือ ทำไมแกถึง กินมะพร้าวประเภทแก่เกินแกงได้อร่อยนัก คำตอบของแกก็ตรงไปตรงมา ผมมันไม่ใช่วัยรุ่นและแถมรูปก็ไม่หล่ออย่างพวกคุณหากคือเลือกจีบแต่คนสวยๆคงอีกสัก10 ปีมั้งจะได้สักคนสู้แก่ๆอย่างนี้ไม่ได้คู่แข่งก็ไม่มีเวลาก็ประหยัดพูดกันรู้เรื่องแล้วบางคนพูดกันไม่รู้เรื่องก็ยังเอาได้และเงินทองก็ไม่ต้องเปลืองแถมบางทีมีรางวัลแถมคืนมาให้ซะอีกน่ะ นั่นเป็นเรื่องจริงไอ้พวกหนุ่มๆดอกไม้แดงที่ว่าแน่ๆบางครั้งก็ยังพลาดให้เห็นอยู่หลายหนแต่สำหรับมือตะลุมพุกอย่างพี่ดำเนี่ยแทบจะไม่เคยพลาดเลยก็ว่าได้ แล้วข้อซักถามก็ยังมีตามมาอีกนี่ ถามจริงๆเถอะพี่อย่าโกรธผมนะ แกขนาดที่ไม่ชอบเนี่ยมันมีดีตรงไหน ไม่คิดถึงย่าคิดถึงยายบ้างเลยหรือไง เป็นคำถามที่แกได้รับแทบทุกครั้งเมื่อมีการตั้งวงสนทนาถึงเรื่องโลดโผนของแก เอ้ยเหี่ยวแต่ข้างนอกเท่านั้นนะเว้ยข้างในของบางคนเขายังเต่งตึงอยู่ก็มี บางคนน่ะเขารักษาดีๆยังแน่นกับพวกสาวๆที่ใช้งานหนักสมบุกสมบันซะอีก และคนอายุขนาดนี้นะเขาจะรักษาความสะอาดเป็นเยี่ยม หอมหวานขนาดลองลิ้มชิมกินได้สบายมากแม่พูดแล้วเปรี้ยวปาก <laughs> ส่วนเรื่องเอาอกเอาใจและลูกเล่นต่างๆรับรองได้ว่าคนละเม็ดเจ็ดพรายอย่างชนิดพวกสาวสวยๆไม่มีทางเทียบเลยกันแล้วกัน แกจะตอบอย่างชัดเจนด้วยสีหน้าภาคภูมิใจเสมอ และหากพินาศ ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันอยู่ด้วยแกก็จะมีการทำตัวเป็นโฆษกรัฐบาลตอบข้อซักถามแทนโดยเจ้าตัวยังไม่ได้พูดเนี่ย พวกคุณเคยได้ยินโจ๊กเก่าๆเรื่องนึงหรือเปล่า ที่คุณยายอายุ70ถูกพวกโจรข่มขืน เพราะคุณยายก็ร้องว่าอย่าทำอย่าทำยายเลยพ่อคุณยาย แก่แล้ว โจรมันตะคอกเลย แก่เกินอะไร เมื่อวานที่เพิ่งเอามายังแก่กว่านี้อีก คุณรู้ไหมนั่นเป็นเรื่องจริง ไล่โจรคนนั้นก็มาสมัครงานการบินไทยนะ รู้เลยใช่ไหมก็ไอ้ดำนี่แหละ แกชี้ไปที่พี่ดำ ที่ยืนแก้ข่าวไม่ทัน แล้วเดินพรวดลบไปยืนหัวเราะชอบอกชอบใจอยู่ใกล้ลิฟต์ ส่วนพวกที่รุมฟังก็หัวเราะกันจนน้ำหูน้ำตาไหล เพราะลีลาการเล่าของพี่นาฏขนาดเด๋อดูดีทีเดียวแหละพี่ดำน่ะเหรอ ก็ได้แต่ เฮ้ยไอ้ชิบหายไอ้ปากหมานาดไอ้นาดปากหมาอย่าไปฟังมันนะครับ พี่นาฏอาจจะตลกเกินความจริงแต่ก็ยังมีเรื่องหนึ่งซึ่งแกสบถสาบานได้ว่าเป็นเรื่องจริงเพราะแกอยู่ด้วย ปีที่แล้วนี่เองที่โคเปนเฮเกน ผมบินไปกับไอ้ดำมัน อยู่กัน 4-5 วันตอนนั้นยังไม่ค่อยหนาวนักอ่ะ พอตื่นขึ้นมาเช้าวันหนึ่งซึ่งที่จริงมันสายมากแล้วล่ะ ก็ลงไปกินเบรคฟาสต์ไม่ทันก็เลยยืนดูวิวออกไปนอกหน้าต่าง มองลงไปที่ถนนตรงสะพานข้ามแม่น้ำที่ทางรถไฟขนสินค้าตัดผ่าน เห็นไอ้ดำยืนอยู่พอดีมันแต่งตัวใส่สูทซะหล่อ คุยอยู่กับคุณยายคนหนึ่งแล้วจูงมือประคองพาเดินข้ามถนนตรงทางม้าลายตรงมาทางโรงแรมแหมผมก็นึกชมมันอยู่ในใจนะว่ามันทำบุญไม่เอาหน้านะและทำชื่อเสียงประเทศชาติเราจริงๆ คุณยายนั่นคงเดินผ่านและมันคงเดินเล่น จีบสาวตอนเช้าๆตามภาษาคนสุขภาพแข็งแรงอย่างมันนะ เดี๋ยวต้องไปชมและชวนมันไป walking street ซะหน่อย แล้วผมก็แต่งตัวลงลิฟต์ไปหามันที่ชั้น7ไปถึงห้องมันว่าจะเคาะแต่จับ มือจับที่บิด เปิดได้พอดีเลยเพราะมันไม่ได้ล็อกอ่ะ เปิดเอ๊ะเข้าไปโอ้โหคุณเอ๋ยหน้าต่างห้องสว่างโร่เพราะเปิดม่านทั้งแถว ตรงกลางห้องอะสิไอ้ดำกำลังยืนจูบฟัดคุณยายได้อย่างแนบแน่นเสื้อผ้าก็เริ่มหลุดลุ่ย ทั้งที่ถุงมือยังไม่ทันถอดเลย มันไซและจูบแบบขวานลิ้นเข้าไปถึงลิ้นไก่เลยล่ะคุณ ตอนจบเนี่ยพี่นาฏทำปากอ้าและทำนิ้วคว้านล้วงเข้าไปในอากาศประกอบเสียงจนคนฟังสยองขวัญอ้าปากตามแกและลืมหัวเราะไปเลย ส่วนที่พี่ดำไปกับผมแล้วเก็บให้ผมเอามาเล่าก็มีอีกหลายเรื่องเหมือนกันเอาสักเรื่องหนึ่งพอฟังแล้วครื้นเครง ก็ตอนที่ผม ได้บินปารีสบ่อยๆ ได้พบรักกับมิเชลก่อนที่เธอจะตายจากไปหลายหนที่ผมไม่ได้ขึ้นไปพักบ้านแฟนที่ครวง และได้บินมาพร้อมกับพี่ดำ ก็เลยได้รับรู้ความสนุกซุกซนของแก เช้าวันหนึ่งสักเกือบ10 ปีมาแล้วที่ห้องอาหารของโรงแรมเมริเดียน ตรงป๊อกมาโย ผมนัดกับพี่ดำลงมากินอาหารเช้า เราหาที่ว่างได้2ที่พอดีเลย ผมเร่ไปหยิบถาดเดินเลือกของที่อยากกินพร้อมกับสั่งไข่ พอยกมาวางบนโต๊ะ นั่งยังไม่ทันอุ่นก้นแกก็เอนตัวมันติดพูดเสียงกระซิบ และเปิดอกเสื้อพร้อมกับเว็บรูปถ่ายให้ดู เฮ้ยแรงแรง ดูอะไรนี่ ทีเด็ดเว้ยเพิ่งสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี่ คุณเป็นช่างภาพ ลองดูสิว่าถ่ายใช้ได้ไหม ผมแปลกใจแต่ก็ก้มหน้าไปเขม้นมองมันเป็นรูปโพลารอยด์หนึ่งปึก รูปปะหน้าที่เห็นพี่ดำกำลังทำท่าเป็นพระเอกหนังโป๊กับสาวผมสีน้ำตาลคนหนึ่งผมเห็นหน้าไม่ชัด ก้นแกขาววอก ผมรู้ว่าแกเล่นพิเรนอีกแล้ว เพราะตาแกเป็นประกายเมามันแต่ผมก็แกล้งทำเป็นไม่ตื่นเต้น ยกน้ำส้มขึ้นซดแล้วบอกว่า รูปอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย เห็นแต่ก้นเต็มจอเฮ้ยดูให้หมดทุกรูปก่อนสิ เมดที่ทำห้องให้พวกเราไง คนผมทองที่สวยที่สุด ที่คุณยังชี้ให้ผมดูเลยว่าคนนี้เป็นนางแบบได้สบายเลยอ่ะ ผมก็เลยได้กินอาหารเช้าไปพร้อมกับดูรูปโป๊เป็นส่วนประกอบ พี่ดำแกทำอีท่าไหนผมก็ลืมถามนะ แม่คนนี้จะได้ยอมนอนกับแก และใจถึงขนาดยอมให้แกถ่ายรูปท่าต่างๆไว้ด้วย รูปชุดนั้นมีทั้งรูปเดี่ยวและรูปหมู่ สำหรับงานแบบนี้แกยอมลงทุนแทบไม่อั้นไม่ว่าฟิล์มโพลารอยด์จะแพงขนาดไหนก็ตามมิน่าล่ะแกถึงซักถามผมบ่อยๆเกี่ยวกับการเลือกซื้อ และวิธีใช้พวกขาตั้ง และอุปกรณ์อื่นๆ รูปส่วนมากก็ไม่ค่อยคมชัด เพราะว่า out of focus แกคงตื่นเต้นและเหนื่อยน่าดูที่ต้องคอยกระโดดขึ้นกระโดดลง กำกับท่าทางและชักฟิล์มเข้าออกผมสอนให้แกดูมุมกล้อง และแนะนำให้ซื้อแฟลชชนิดตาแมวอีกตัวไว้ตบแสงอีกข้างแกรีบจดรายละเอียดลงในกระดาษทันทีหลังจากนั้นพวกเรารุ่นเก่าๆหลายคนก็ได้เห็นรูปทำนองนี้ของแกอีกหลายชุด แกเอาจริงเอาจังจนเก็บสะสมได้เกือบ100 ชุดแล้ว วันเดียวกันนั้นเองตอนหัวค่ำก่อนออกไปเที่ยวผมก็ได้เกร็ดขำขันมาเล่าต่อ ผมมีรายการตะลุยทั้งคืนจึงงีบเอาแรงตอนบ่าย พอตกเย็นก็ตื่นอย่างสดชื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวหมายใจว่าจะลองไปชวนพี่ดำดู เพื่อแกจะอยากไปด้วยแต่แกคงจะไม่ไปเพราะผมเที่ยวแบบแหลกลานผลาญเงินผลาญทอง แต่งตัวเสร็จก็ออกจากห้องเดินผ่านลิฟต์อ้อมไปอีกฟากที่แกอยู่ปะเหมาะเคราะห์ซวยพอดีเป้งเห็นแกกำลังนุ่งชุดนอนลากมือสาวคนหนึ่งเข้าห้อง ผมเรียกชื่อแกไปโดยพลั้งปากแล้วคิดได้ว่าไม่ควรจะยุ่งหันหลังจะเดินหนีแกรีบโผล่หน้ามาตะโกนเรียกผมเบาๆเฮ้ยไม่เป็นไรแรงมาเลยแฟนผมเอง ผมเก้ๆกังๆแกก็เลิกลักกวักมือซ้ำผมจึงรีบเดินไปหาแกดึงมือผมเข้าห้องอีกคนและปิดประตูอย่างชำนาญรวดเร็วแทบไม่มีเสียง ผมก็เลยจะบอกแกว่าไม่เป็นไรผมไปดีกว่าแกก็รีบแนะนำผสมอธิบายลุกลี้ลุกลน นี่ไง นางเอกของผมแนะนำซะเลยเพื่อไงเขาอาจจะชอบคนหนุ่มๆอย่างคุณ ผมเพิ่งมองผู้หญิงฝรั่งเศสคนนี้เต็มตาพอเห็นชัดก็ได้แต่ยิ้ม ทั้งที่อยากจะหัวเราะชอบใจ ก็เมย์คนเดิมนั่นแหละแต่แต่งตัวใหม่จนจำไม่ได้ ใส่รองเท้าส้นสูงทำผมใหม่แต่งหน้าใหม่และแถมใส่แว่นดำเบ้อเร่อปิดหน้าปิดตาอย่างไม่ยอมถอด ก็ทางโรงแรมเขามีกฎห้ามพนักงานยุ่งกับแขกเด็ดขาดจับได้ถึงไล่ออกนี่แสดงว่าแม่หนูติดใจทีเด็ดของพี่ดำเราจริงๆถึงกับยอมลงทุนปลอมตัวมาหา ในห้องแกมีไข่ไก่สดขนมและน้ำตุนเตรียมไว้พร้อมและตรงมุมห้องมีกล้องโพลารอยด์พร้อมขาตั้งเตรียมไว้พร้อมสรรพ ผมยิ้มอีก แล้วก็ขอตัวอำลาแกไม่ยอมให้ไปแกบอกว่าแกต้องการรูปที่สมบูรณ์จริงๆฉะนั้นจะรังเกียจไหมถ้าจะอยู่เป็นช่างภาพให้แก ขณะแกกำลังแสดงหนังสดกับสาวน้อยรับรองว่าแกเจรจาได้และผู้หญิงก็ต้องชอบด้วยแน่ๆผมอ้ำอึ้งอยู่สักพักก็ตอบปฏิเสธแกไปอ้างว่ามีธุระสำคัญมากจริงๆ และโชว์ที่จองไว้ก็แพงหลายตังค์เลื่อนไม่ได้ แต่ใจจริงแล้วผมถ่ายให้แกได้สบายมาก กลัวอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือจะห้ามใจตัวเองไม่อยู่เกิดโดดเข้าไปร่วมวงด้วยเป็น3 คนก็ยุ่งตายพอดี ก่อนวันบินกลับกรุงเทพเรากินข้าวด้วยกันอีกมื้ออีดำยิ้มแย้มแจ่มใสและเล่าเรื่องรายละเอียดต่างๆให้ผมฟังโดยไม่ต้องถาม และแน่นอนให้ผมดูรูปอีกชุด ชุดนี้ดีขึ้นทั้งชัดทั้งมุมสวยอาจจะเป็นเพราะว่าผู้แสดงแบบมีความชำนาญและเข้าขากันมากขึ้นก็ได้ ผมแย่กันไปเล่นๆว่าคงโดบไข่หมดกล่องเลยละสิเพราะเห็นแกตุนไข่สดไว้ในห้องแกรีบปฏิเสธพลวัน เฮ้ยไข่สดนั่นผมไม่ได้เอาไว้กินโดบนะผมเตรียมเอาไว้ใช้กับสาวที่อายุมากหน่อยพวกสาวจริงๆอย่างนี้ไวไฟ ผมเองก็ไวไฟ ไม่ต้องใช้ให้เปลืองหรอก ไม่ได้เอาไว้กิน แล้วเอาไว้ทำอะไร คราวนี้ผมสงสัยจริงๆ กินน่ะกินแน่ แต่มันมีกรรมวิธี ที่ใช้ช่วยปลุกอารมณ์ได้ด้วย อย่างที่บอกว่าอายุค่อนข้างมากนะบางทีเขาก็ชอบสบายชอบนวด หากนวดถึงเขาก็จะเกิดอารมณ์ร่วมได้แต่อย่า นวดเกินไปล่ะผมเคยนวดเพลินอยู่คนหนึ่งนะนอนหลับกรนครอกไปเลย บางคนกับบางคนผมขี้เกียจนวด ได้แต่ไส้หูนิดๆหน่อยๆแล้วก็ใช้ไข่สดนี่แหละ จุดไฟติดเครื่องให้เขาวิธีทำก็ต้องให้เขาลุกขึ้นโก่งโค้งหรือคลานสี่ตีนถ้าอยู่บนเตียงก็ต้องยกหัวนิดหน่อยถ้าจะให้สวยนะก็ต้องไปยืนหน้ากระจก ตรงโต๊ะเครื่องแป้ง ยืดตัวห่างๆทางขาหน่อยๆแบบตำรวจค้นอาวุธตัวคนร้ายอะไรนั่นแหละ มือก็จับให้มั่นกับขอบโต๊ะ ห้ามกระดุกกระดิกแล้วก็แอ่นสะโพกให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทีนี้คุณก็จะได้ สะพานโยงแผ่นหลังที่งอนเช้งสวยงาม ผมก็จะหยิบไข่ขึ้นมาฟองหนึ่ง ตอกโชะเข้าตรงท้ายทอยเขานะ แล้วก็แกะเปลือกเทให้ค่อยๆไหลตั้งต้นคอลงมากลางหลังถึงตอนนั้นผมก็จะรีบก้มตัวลง มาตรงหลังขาเอาขาหน้าแนบแก้มสะโพกนะแล้ว อ้าปากรอตรงร่องก้น ไข่สดสีสวยจะค่อยๆกลิ้งไหลลื่นลงมาตามร่องหลัง มันจะไม่เร็วปรึ๊ดปราดนะ ไข่ขาวก็จะเกาะติดนิดๆกับปลายขนกลางหลังซึ่งฝรั่งมีค่อนข้างมาก พอมาถึงตรงลักยิ้มนี่ไข่ขาวก็จะหลุดหมด เห็นเป็นเมือกเกาะเป็นทางลงมาแล้วไข่แดงก็จะลอยลื่นมาตรงร่องเข้าปากกรึบพอดีผมก็จะกินสดๆอย่างนั้นแหละ มีกลิ่นเหงื่ออ่อนๆตามลำคอลงไปด้วยช่วยเพิ่มความคึกคัก และสำหรับผู้หญิงตัวเล็กรับรองว่ารายไหนรายนั้นอารมณ์จะสะบัดโพลงลงทันที โดยเฉพาะตอนที่เราค่อยๆลิ้มเลียเก็บไข่ขาวทำความสะอาดร่องหลังให้บางครั้งผมถูกขอร้องแก้บังคับให้ทำซ้ำก็มีแต่มากๆผมก็ไม่ยอมเพราะเดี๋ยวยังไม่ทันทำอะไรไข่จุกอกตายซะก่อนไง ผมจำได้ว่าตอนฟังแกบรรยายต้องถอนใจไปหลายครั้งหลายเฮือก แกช่างคิดช่างสรรหาเรื่องพิสดารพันนี้ได้เก่งจริงๆ ได้ข่าวว่าเคยมีแฟนเกือบแต่งงานกันแล้วแต่ก็เลิกซะก่อน แกคงจะมัวเอาไข่ไปตอกหัวเขานั่นแหละฟังจนเหนื่อย และผมไม่รู้จะถามอะไรก็เลยไปเปรยไปว่า อย่าหาไอ้ที่มันแก่นักเลยบางคนก็เว้นไว้ลูกหลานเขานับถือบ้างเถอะแค่ยิ้มยิ้มและตอบทันทีว่า สงครามนี้ไม่มีการเลือก คราวนี้ผมหัวเราะกากจนคนในร้านหันมามองกันหมด ยอดหัวยอดนี่มันปรัชญาชัดๆเต๋าชิดซ้ายเข้าห้องอับเฉาไปเลยถ้าแกคิดคำนี้เองผมต้องแสดงความนับถือจริงๆเมื่อเวลาผ่านมานานหลายปี และคิดหยิบเรื่องแกมาเล่าประโยคนี้ดังก้องขึ้นมาก่อนเพื่อน ผมอยากจะเขียนจดหมายไปถามแกจริงๆว่าคิดเองหรือว่าไปยืมใครมา แต่ก็จนด้วยเกล้า เพราะไม่มีใครได้ข่าวหรือมีที่อยู่พอติดต่อแกได้เลย แกออกไปได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วออกไปแบบเงียบๆแทบไม่มีใครรู้ข่าว นอกจากพี่นาฏที่บอกว่ามันสบายไปแล้วมีแหม่มอเมริกันคนหนึ่งเป็นม่ายและรวยมหาศาลซื้อตัวมันไปรู้แต่ว่าอยู่รัฐเท็กซัส และยอมมันทุกอย่างแม้กระทั่งจัดหาสาวๆให้ ไอ้ดำน่ะ มันไม่ได้บ้าเรื่องนี้อย่างเดียวนะมันบ้าการเมืองด้วยมันบอกเบื่อประเทศไทย และขอตัดขาดจากตัวมันสักที จึงไม่มีใครได้ร่องรอยรายละเอียดจากมันเลย พี่นาฏรู้สึกจะเหงาที่สุดในพวกเรา เพราะขาดคู่หู บางทีแกถูกผู้โดยสารผู้หญิง แก่ๆ จู้จี้มากๆเข้า แกจะพูดใส่ดื้อๆเลยว่า You know my friend Mr. ทรงศักดิ์
บินไปไกลจนลับตา สุดขอบฟ้าเรามาร่วมบิน ทั่วทิศทางข้ามเมฆเมฆิน เที่ยวโผบินโบยบินเบิกบานเราลูกเรือทุกเชื้อชาติชน เราทุกคนพร้อมบริการ ต่างภาษาศาสนาเผ่าพันธุ์ สนุกกับงานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัย วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล โลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีหลายปีผ่านมา เสวนาสนุกสนาน ขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่าน เรื่องราวเล่าขานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัย วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล โลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีหลายปีผ่านมา เสวนาสนุกสนาน ขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่าน เรื่องราวเล่าขานบนสายการบินไทย